สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันนะครับ ViP สุดหรูครับ Nissan Cefiro A สามสาม นะครับ คันนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ auto น้ำมันล้วนนะครับ สีสันโดยรวมสวยครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับไกลได้สบายนะครับ ห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นสามพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถอยู่ที่ท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันการจัดส่งจับจองกันได้เลยครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ คันนี้โดยรวม ถือว่าใช้งานนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ สีตีว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายในถือว่าแจ่มมากๆนะครับ นี่ครับ หุ้มใหม่ด้วยนะครับ คันนี้ เบาะทำมาใหม่นะครับ ได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวาปรับไฟฟ้า รถโดยรวมสวยครับ ราคา ห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ คันนี้ขายตามสภาพนะครับ เนื่องจากว่าสีเนี่ยไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะครับมีแรปหลังคา ฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงหลังนะครับ แต่ก็ถือว่าเนียนนะครับ จึงขายราคานี้ครับ ห้าหมื่นสามพัน บาท แต่ถ้าเป็นเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง ถือว่าใช้งานได้เลยครับ สวยครบแจ่มแน่นอนนะครับ เรื่องเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ นี่เลยครับ สีด้านข้างถือว่าเงางามนะครับ ด้านบนมีแรปหลังคา แรปฝากระโปรง และฝากระโปรงหลังมานะครับ เนี่ยภายในก็จะสวยมากๆนะครับ ขอคนรับสภาพได้นะครับ ราคานี้เลยครับ ห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ รถอยู่กาญจนบุรี การันตีการจัดส่งนะครับ ทั่วไทยรับรองว่าได้รถแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเรื่องเซฟิโร่นะครับ พี่คนนี้คัดเช็คเก็บงานสวยๆครับ กับสภาพกับราคานะครับ เราขายคนที่เข้าใจเน้นใช้งานก็ได้ลดราคาเบาๆนะครับ ที่เหลือไปเก็บทำเอานะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งเรียบนะครับ นี่ครับสีถือว่าโดยรวมน่าใช้ครับ ราคาไม่แรงครับ เอาไปใช้งานนะครับสำหรับคนที่เข้าใจหารถราคาหลักหมื่นขับเซฟิโร่สุดหรูเลยครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านี่ครับที่แรปมานะครับเนี่ย นี่หลังคานะครับ ก็แรปมาจะมีรอยปุดๆด้านในก็ปิดไปเรียบร้อยแล้ว สภาพนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ไม่น่าเกลียดครับสำหรับคนเข้าใจนะครับ ก็ได้ราคาไปครับ เรามีทุนเราค่อยเก็บทำนี่ครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดังนะครับ รับรองว่าขับไกลสบายแน่นอนนะครับ รถอยู่กาญจนบุรีกล้า การันตีว่าได้รับรถแน่นอนนะครับ จับจองได้เลยครับ จองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่ผมเลยครับ ถ้าเป็นเรื่องเซฟิโร่นะครับ พี่คนนี้จากเมืองกาญจนบุรีนะครับ อยู่กับช่องของเรามานานมาก สี่ห้า ปีแน่นอน รับรองว่าถ้าเป็นเรื่องเซฟิโร่ แก ดูแลดีมากๆนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ เป็นพ่อค้าที่ผมรู้จักคนเดียวที่ขายรถแค่รุ่นเดียว รุ่นอื่นไม่ขาย ต่อให้มีรถมือสองเยอะแยะมากมาย ก็ไม่ขาย จะหาและส่งต่อแค่เซฟิโร่เพียงเท่านั้นแบบเน้นๆนะครับ คัดเก่งมาก ใครอยากได้ข้อมูลหรือศึกษาเพิ่มเติม ติดต่อพี่แกได้เลยครับ ไม่ผิดหวัง ถ้าเป็นเรื่องเซฟิโร่นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ส่ง